การตรวจสมรรถภาพปอดในระยะแรกๆสำหรับผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงสูงและผู้ที่มีอาการทางปอดมีความสำคัญและมีประโยชน์อย่างมากในกระบวนการวินิจฉัยประเมินและติดตามผลการรักษาโรคระบบทางเดินหายใจและยังสามารถบ่งบอกถึงการเสื่อมของการทำงานของปอดอีกด้วย สำหรับผู้ที่มีอาการไอเรื้อรังหรือมีอาการเหนื่อยง่ายรวมถึงผู้ที่อาศัยหรือทำงานอยู่ในบริเวณที่มีมลภาวะเป็นพิษสูงและผู้ที่สูบบุหรี่ควรเข้ารับการตรวจทั้งสุขภาพร่างกายและสมรรถภาพปอดเพื่อประเมินอาการและความเสี่ยงของโรคอยู่เป็นประจำ การตรวจสมรรถภาพปอดเรียกว่าวิธีสไปโรเมทรีเป็นการตรวจวัดปริมาตรของอากาศที่หายใจเข้าและออกจากปอดโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องสไปโรมิเตอร์ วิธีการนี้เป็นการทดสอบสมรรถภาพปอดที่ใช้บ่อยที่สุดเพราะทำได้ง่ายให้ข้อมูลที่มีประโยชน์เชื่อถือได้ดีและใช้เครื่องมือที่ไม่ซับซ้อน คำแนะนำการปฏิบัติตัวก่อนตรวจสมรรถภาพปอด 1. งดใช้ยาขยายหลอดลมยาพ่นชนิดออกฤทธิ์สั้นอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงและยารับประทานและยาพ่นชนิดออกฤทธิ์ยาวอย่างน้อย 12 ชั่วโมงโดยขึ้นอยู่กับคำแนะนำของแพทย์ 2. หลีกเลี่ยงอาหารมื้อใหญ่อย่างน้อย 2 ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องงดน้ำและอาหารก่อนตรวจ 3. ไม่ออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีก่อนตรวจ 4. ไม่ควรสวมเสื้อผ้าที่รัดทรวงอกและท้อง 5. วัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักให้เรียบร้อย 6. นำฟิล์มเอ็กซเรย์ปอดมาด้วยถ้ามี 7. มาก่อนแพทย์นัดครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง ผู้ที่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคระบบทางเดินหายใจตามที่กล่าวมาอย่าได้นิ่งนอนใจนะครับควรตรวจสมรรถภาพปอดเพื่อประเมินความเสี่ยงของโรคอยู่เป็นประจำหากตรวจพบเร็วยิ่งเพิ่มโอกาสในการรักษาได้ครับ ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพโรงพยาบาลธนบุรีโทร 1645 ต่อ 2005-7 นะครับ